คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันพุธที่ สิบสี่ มกราคมปี หกเก้า เริ่มต้นที่บิ๊กแมตช์ประจำวันนี้คาราบาวคัพของอังกฤษเชลซีเปิดบ้านเจออาร์เซนอลเตะกันในเลกแรกคิกออฟตีสามหมายการเปิดมาให้อาร์เซนอลเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า เจ้าบ้านเชลซีอันดับ แปด ในพรีเมียร์ลีกแข่ง ยี่สิบเอ็ด ชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ หก ส่วนอาร์เซนอลจ่าฝูงแข่ง ยี่สิบเอ็ด ชนะ สิบห้า เสมอ สี่ แพ้ สอง เจอกันนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ในบ้านเชลซีเกมล่าสุดของเชลซี เอฟ เอ คัพบุกถล่มชาลตัน ห้าหนึ่ง ส่วนอาร์เซนอล เอฟ เอ คัพเกมล่าสุดบุกชนะพอร์ตสมัธ สี่หนึ่ง ตัวหลักเชลซีวันนี้โคพาเมอร์เปโดเนโตเอสเตวาวิลเลียมและเลียมดีแลกส่วนอาร์เซนอลมีโยเคเลสบูคาโยซากาและเรนโดทอสซาโป้งเดียวมองว่าคุ้มกำลังตอนนี้อาร์เซนอลดูดีกว่าส่วนเชลซีไม่มีกาเซโดที่ติดโทษแบนอีกทั้งสถิติ Head to Head เชลซีเจออาร์เซนอลเก้านัดหลังสุดไม่ชนะอาร์เซนอลเลยแพ้ไปหกเสมอไปสามและด้วยแท็กติกและความสม่ำเสมออาร์เซนอลยังทำได้มาตรฐานดีกว่าเชลซีช็อตเด็ดให้อาร์เซนอลบุกชนะ สองหนึ่ง นะทุกคนคู่ต่อมาเซเรียอาอิตาลีอินเตอร์เปิดบ้านเจอกับเลเช่คิกออฟตีสองสี่สิบห้าหมายการเปิดมาให้อินเตอร์เหนือกว่าสองลูกเจ้าบ้านอินเตอร์นำจ่าฝูงในลีกแข่ง สิบเก้า ชนะ สิบสี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ส่วนเลเช่อันดับ สิบเจ็ด แข่ง สิบเก้า ชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ไป สิบ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดอินเตอร์บุกชนะเลเช่ สี่ศูนย์ เกมล่าสุดของอินเตอร์เปิดบ้านเสมอนาโปลี สองสอง ส่วนเลเช่เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ปาม่า สองหนึ่ง แกนหลักอินเตอร์วันนี้เฟเดริโก ดิมาโก ลาตาโร มาติเนส และโยอันบอนนี่ส่วนเลเช่ฝากความหวังไว้กับนิโคลัส ตูลิส และริคาโด ซอติโป้งเดียวมองว่าฟอร์มของอินเตอร์ดูดีกว่าชัดเจนรวมไปถึงขุมกำลังที่แน่นกว่าการได้เล่นในบ้านผลงานไม่แย่ส่วนเลเช่ไม่ชนะใครสี่นัดติดทุกรายการแพ้ไปสามเสมอไปหนึ่งอีกทั้งฟอร์มเกมเยือนเก้านัดทุกรายการชนะแค่สองเสมอสองและแพ้ไปห้าสถิติ Head to Head ก็ชัดเจนว่าอินเตอร์เจอกับเลเช่หกเกมหลังสุดอินเตอร์ชนะทั้งหมดโป้งเดียวคำนวณว่าอินเตอร์จะเปิดบ้านชนะอย่างน้อย สองศูนย์ นะทุกคนคู่ต่อมาบุนเดสลีกาเยอรมันโคโลนเปิดบ้านเจอบาเยิร์นคิกออฟตีสองครึ่งไม่การเปิดมาให้บาเยิร์นเหนือกว่าสองลูกเจ้าบ้านโคโลนอันดับ สิบเอ็ด แข่ง สิบหก ชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ส่วนบาเยิร์นจ่าฝูงแข่ง สิบหก ชนะ สิบสี่ เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใครคู่นี้เจอกันครั้งล่าสุดในศึกฟุตบอลถ้วยเดฟเบโพข่าวโคโลนเปิดบ้านแพ้บาเยิร์นหนึ่งต่อสี่ เกมล่าสุดของโคโลนบุกเสมอไฮเดนไฮม์ สองสอง ส่วนบาเยิร์นเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มโบฟบวก แปดหนึ่ง ตัวหลักโคโลนวันนี้ซาอิดเอลมาลาและมาริอุสบุตเตอร์ส่วนบาเยิร์นมีแฮร์รี่เคนลุยดิอาสและไมเคิลโอลิเซ่รวมไปถึงเลนาร์ดคลาวเป็นแกนหลักในเกมรุกโป้งเดียวมองว่าผลงานบาเยิร์นยังคงเสถียรและดีอย่างต่อเนื่องเกมบุกดุดันค่าเฉลี่ย สิบ เกมยิง สี่ ลูกต่อเกมวันนี้เจอกับโคโลนที่ผลงานในบ้านไม่ชนะใครมาสามเกมติดโป้งเดียวคำนวณว่าบาเยิร์นจะบุกชนะ ส มศูนย์ นะทุกคน คู่สุดท้ายโกปาเดเรของสเปนอัลบาเซเต้เปิดบ้านเจอเรอัลมาดริดคิกออฟตีสามหมายการเปิดมาให้มาดริดเหนือกว่า สอง ลูก เจ้าบ้านอัลบาเซเต้อันดับ สิบเจ็ด ในเซกุนดาหรือว่าดิวิชั่น สอง แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ หก เสมอ หก แพ้ เก้า ส่วนมาดริดรองจ่าฝูงลาลีกาแข่ง สิบเก้า ชนะ สิบสี่ เสมอ สาม แพ้ สอง เจอกันครั้งล่าสุดมาดริดบุกชนะอัลบาเซเต้ สองหนึ่ง เมื่อปี สองพันห้า เกมล่าสุดอัลบาเซเต้บุกไปเสมอกับโซเซดัดบี ศูนย์ศูนย์ ส่วนมาดริดเกมล่าสุดแพ้บาร์เซโลนาในศึกสเปนซูเปอร์คัพที่ประเทศซาอุ สามต่อสอง ตัวหลักอัลบาเซเต้วันนี้เยเตฟ เบกันกอร์และวิกตอร์บันเบเดส่วนเรอัลมาดริดมีมัสตานตัวโน วินิซิอุสจูเนียร์และกาโซโรกาเซียโป้งเดียวมองว่าเรอัลมาดริดมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเฮดโค้ชแยกทางกับกุนซือชาบีอลองโซและตอนนี้อันเบลัวเข้ามาคุมทีมแทน ซึ่งภาพรวมของเรอัลมาดริดไม่ได้แย่ นักเตะมีความสามารถเฉพาะตัวอยู่แล้ว ถึงแม้จะ rotation ในเกมนี้ แต่ก็มองว่าไม่น่าจะประมาทและเชื่อว่าน่าจะยิงให้เยอะเข้าไว้ เพื่อเรียกความมั่นใจให้กับทีมหลังจากที่พ่ายแพ้บาร์ซ่ามา และเพื่อผลงานของตัวเองด้วยสำหรับกุนซือใหม่อย่างอันเบลัวโป้งเดียวคำนวณว่ามาดริดจะบุกชนะได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะทุกคน และท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับทัศนะคู่อื่นๆได้ที่ MJM เจ็ดแปดเก้า มีแอดนำหน้า